เพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะพามาดัดต้นมะขามต้นใหญ่ๆขนาดนี้นะครับ ดัด ให้มันไปตามที่ใจเราคิดนะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับ ว่าจะดัดได้หรือเปล่านะครับ หรือว่ามันจะหัก แล้วมันจะไปเป็นไปอย่างที่เราคิดหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง KaLaLand ครับ บอนไซมะขามต้นนี้นะครับ ต้นเนี่ย ใหญ่มากเลย นะครับ ผมได้ ผมได้ดัดนะครับ ได้ดัดตอนโตแล้วตอนเล็กๆดัดไม่ทัน ผมจะพาเพื่อนๆไปดูวิธี ดัดกิ่งที่โตแล้วนะครับ กิ่งโตโตขนาดเนี้ย ดัดยังไงถึงจะไปนะครับ ถ้าเราใช้ลวดดัดไม่ไปแน่นอน นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีดัดนะครับ ว่า ดัดแบบไหนให้ได้แบบเนี้ย เดี๋ยวไปดูครับ เนื่องจากผมไปตั้งขากล้องเอาไว้บนโต๊ะนะครับ โต๊ะมันเป็นไม้มันก็เลยสั่นสะเทือนหน่อยๆนะครับ แล้วมะขามต้นนี้นะครับ ผมได้ไปตอนเอามาจากอีกต้นหนึ่งนะครับ มันเป็นกิ่งตรงๆเนี่ย ผมจะเขียงแต่ว่าผมเสียดายยอดผมก็เลยตอนนะครับ แล้วก็เอามาปลูก มันก็เลยเป็นต้นตรงนี้แล้วก็โตใหญ่อย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ ผมก็เลยลองเอาเลื่อยมาตัดดูนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆถ้าลองทำแบบนี้แล้วจะต้องแต่งแผลให้เรียบนะครับ แล้วก็อย่าให้แผลมันติดกันแบบนี้นะครับ ถ้า ถ้าแผลเป็นอย่างเงี้ย เนื้อมันจะไม่ติดเข้าหากันนะครับ เนื้อมันจะไม่หุ้ม แล้วมันจะเกิดเป็นแผลนะครับ มันจะไม่สวยนะครับ อันนี้ ผมลองแบบว่าลองแบบ มั่วๆไปอย่างเงี้ยเลยนะครับ ลองแบบคนไม่รู้ทำนะครับ ทำแบบเออช่องอุกิจครับมีนะครับ ช่องอุกิจซับมีเขาก็เคยดัดให้ดู ผมก็เลยลองทำตาม แต่ว่า ทำตามไม่ละเอียดนะครับ ดูแล้วจำไม่ได้นะครับ ว่าเขาใช้วิธีไหนเป็นวิธีตัดนะครับ นี่มาคิดเอาเองก็เลยใช้เลื่อยเลยนะครับ มันง่ายดีนะครับทำอะไรทำให้มันง่ายนะครับ อย่าไปทำให้มันยาก พองอได้ที่ที่เราต้องการเสร็จแล้วก็เอาเอาปอฟางหรือว่าเอาเชือกหรืออะไรก็ได้นะครับ มามัด โค้งลงให้ ให้ตามต้องการแบบนี้นะครับ ครั้งแรกที่ผมดัดก็เป็นเดือนกันยาปีที่แล้วนะครับ ทีนี้ก็ปล่อยทิ้งเอาไว้จนลืมเลย จน จนต้นออกกิ่งออกก้านใหม่ แล้วผมก็มาดัดอีกรอบหนึ่งนะครับ ดัดให้มันงอไปด้านไอ้นี่ ด้านอีกด้านหนึ่งนะครับ คือให้มันโค้งนะครับก็ห่างกันประมาณสักสี่ห้าเดือนนะครับ เห็นดูดูว่า กิ่งที่เราดัดครั้งแรกเนี่ยมันเนื้อมันเริ่มติดกันดีแล้วเราค่อยมาดัดต่อนะครับ ถ้าดัด ตอนนั้นเลย ถ้าเนื้อมันไม่ติดกันมันจะเกิดปัญหานะครับ พอเลื่อยได้ตามต้องการแล้วทีนี้เราก็ลงมาดัดมาโค้งดูนะครับ ถ้ามันโค้งได้ที่ได้ทางเสร็จแล้วเราก็หาไม้มาปักหาเชือกมา ดึงมาลังมายึดเอาไว้นะครับ ให้มันเป็นตามอย่างที่ใจเราคิดนะครับ ในระหว่างนี้เราก็เตรียมพวกลวดพวกเชือกมัดขอบกระถางเอาไว้ก่อนนะครับ เพื่อเราจะได้ดึงได้ลังไว้ได้ทันทีนะครับ ไม่ใช่ พอดึงเอาไว้แล้วก็วิ่งไปหาเชือกทีหลังนะครับ มันจะไม่ทันการนะครับเดี๋ยวเด้งไปเด้งมาดีไม่ดีต้นไม้เราอาจจะตายนะครับ นี่นะครับ พอเราดึงเราลังเอาไว้ได้รูปทรงที่เราต้องการแบบนี้แล้วเราก็ ปล่อยทิ้งเอาไว้อีกนะครับ ปล่อยทิ้งไว้จนเอาจนลืมแล้วครับรดน้ำใส่ปุ๋ยตามปกตินะครับ แล้วก็ปล่อยเข้าไปเดี๋ยวเขาก็ จะเอ่อเจริญเติบโตเดี๋ยวเนื้อเขาจะติดเข้าหากันของเขาเองนะครับ เราไม่ต้องไปทำอะไรต่อนะครับ แล้วก็ ทีนี้พอได้ที่แล้วเราจะเขียงจะตัดแต่งยังไง เราก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ จากเดือนกันยาปีที่แล้วนะครับ อันนี้มันจะเป็นเดือนสิงหาแล้วมั้ง จากหกห้าก็มาหกหกนะครับ ก็ประมาณปีประมาณปีหนึ่งนะครับ เนี่ย ได้ขนาดเนี้ยต้นนี้ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ทีนี้ถ้าเรามองอย่างเงี้ย มันมองไม่ชัด นะครับ มองเห็นไม่ชัด เดี๋ยวผมเอากิ่งเล็กๆพวกนี้ออกก่อนนะครับ ตัดออกก่อน แล้วก็ขึ้นไป ตัดเข้าไปบางส่วนก่อนนะครับนะครับไม่แต่งให้มันได้เข้าที่ครับ ตัดแค่ให้เห็นรูปร่างรูปทรง นี่ครับก็ชัดเจนขึ้นมาแล้วนะครับ นี่นะครับ เริ่มเห็นรูปทรงรูปร่างขึ้นมาแล้วนะครับ รูป อันนี้ฟอฟาง ดึงจน ดึงจนผุ ทิ้งไว้จนผุเลยนะครับ เราก็จะได้ บอนไซมะขามที่โค้งงอ อย่างที่เราต้องการอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะครับ ผมจะพามาดูใกล้ๆเลยนะครับ ปอฟางพวกนี้ก็เปื่อยผุหมดแล้วนะครับ นี่ดู วัดวัดดูความโตนะครับ ระหว่าง ระหว่างนิ้วมือนะครับ นิ้วโป้ ระหว่างนิ้วมือกับต้นนะครับ เปลือกนี้แสดงว่า แสดงว่าอายุนะครับ อายุเขาได้อีกขั้นหนึ่ง ถ้ายังอ่อนอยู่ ถ้ายังอ่อนอยู่เปลือกเขาก็จะ เป็นอย่างเงี้ยนะครับ นี่ อันนี้ถ้าเปลือกเป็นอย่างนี้แสดงว่าอายุยังน้อย นี่ถ้าเปลือกขึ้นมาแบบนี้แล้วแสดงว่าอายุเยอะ นะครับ ต้นไม้เขาก็จะดูที่เปลือก เนี่ยตรงตรงข้อ ตรงข้อที่งอๆนี้ก็จะเห็นนะครับมันยาวนะครับเราก็ เราก็เลือกตัด เฉพาะที่เราต้องการนะครับ แล้วถ้า ถ้าเราปล่อยให้มันตรงขึ้นไปอย่างเดียวนะครับ กิ่งพวกเนี้ยมันก็จะไม่แตกออกมาเพราะว่าที่ยอดของที่ยอดของต้นไม้มันจะมีเขาเรียกว่าออกซินหรืออะไรผมก็เรียกไม่ถูกไม่รู้ถูกหรือเปล่านะครับ มีออกซิน คอยคุมไม่ให้ต้นไม้มันมัน แตกกิ่งแตกก้านออกข้างๆเนี่ยนะครับ มันจะมีออกซินคุมเอาไว้แต่ว่าถ้าเราโน้มกิ่ง นะครับให้ขนานกับพื้นอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ออกซินมันคุมไม่ได้ กิ่งใหม่มันก็จะแตกขึ้นมาตามข้อตามตามข้อตามตามันเอาไปใช้กับพวกมะนาวก็ได้นะครับ พวกมะนาวพวกพวกสะเดาทวายสะเดาอะไรที่ มันออกกิ่งเอ้ยออกดอกเยอะๆนะครับถ้าต้องการให้มันออกดอกทุกข้อทุกตาแล้วก็ โน้มกิ่งขนานกับพื้นแบบเนี้ยนะครับสะเดาทำน่าจะดีนะครับสะเดาทวาย จะได้ขายดอกเยอะๆนะครับ ถ้าเราปล่อยให้ตรงขึ้นมาอย่างนี้อย่างเดียว ดอกเขาก็จะออกที่ตรงปลายอย่างเดียวตรงบริเวณนี้มันจะไม่มีดอกออก ลองเอาไปทำดูนะครับเพื่อนก็ได้เห็นวิธีดัดไปแล้วนะครับที่ผมลงให้ดูนะครับ แล้วไอ้ส่วนไหนที่เราไม่ต้องการเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะมาคัดทิ้งให้มันเหลือ ส่วนที่สวยๆที่เราต้องการจะเอาไว้นะครับ เราก็จะได้บอนไซมะขาม ต้นที่โตแล้ว ระดัดได้ด้วยนะครับ จะสวยหรือไม่สวยอย่างไรนั้น ก็อยู่ที่กิ่งก้านเขาจะแตกขึ้นมาใหม่แล้วเราจะเลือกว่าจะเอากิ่งไหนเป็นกิ่งไหน นะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่อง KaLaLand นะครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูว่ามะพร้าวบอนไซเราเวลาป่วย นะครับ เวลามะพร้าวบอนไซเราเนี่ย ถ้าเวลาเขาป่วยเนี่ยอาการมันจะออกมายังไง นะครับเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับเพราะว่าผมเจอมาแล้วไปดูครับ อาการป่วยนะของมะพร้าวบอนไซนะครับมันก็จะมี อันดับอันดับแรกนะครับอันดับแรกเลยข้อที่หนึ่งก็คือ มันจะมีเพี้ยนะครับ เพี้ยเกิดขึ้นตามใบอ่อนตามใบมันแล้วก็จะเห็นมดขึ้น